สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเรานะคะ ดาวหวันค่ะ
เกวลินค่ะ
และหนูเบลค่ะ
อ่าค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำร้านอาหารในวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีนะคะ มีอะไรบ้างคะน้องเบล
มีลูกชิ้นทอดค่ะ
มียำมาม่าอ่ะยำมาม่ามาซัน
ไม่ใช่ยำมาม่านะคะพูดเล่นเป็นยำมะม่วง
ยำมะม่วงค่ะหิวนะมันก็มันหิวไงมันเห็น
ต่อมาก็จะเป็นร้านน้ำจากร้านอเวกหลังวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีค่ะ
ยังไงคะ ชิมเลยไหมคะ
อืม
อันแรกเลยค่ะหนูเบล
เอามาเลยนะคะอย่างแรกเลยเรามาชิมลูกชิ้นกันก่อนดีไหมคะ
ได้ค่ะ ใคร
ค่ะ
เริ่มเลย
พี่เอาเลยนะคะ
ให้น้อง
หนูเบลคนแรก
มิสควีนก่อนเลยค่ะ
อ่ะคนละไม้ดีกว่าค่ะ จะได้เท่ากัน
ได้เลยค่ะมาชนกันดีกว่าเนอะอุ้ยน้ำจิ้มดูจากสีน้ำจิ้มนะคะ
นี่มา
ก็รู้เลยว่าอร่อยมากนะคะ
มันคงสิแสบคักเนาะ
อ่ะแซ่บค่ะอ่ะหนึ่งสองสาม
อืม เช
อ่ะเชีย
ียว้าย
เกีย
อาชิมแล้วนะคะ
อร่อยนะว่าไม่ได้
เคี้ยวหรือยัง
นี่ว่า
เดี๋ยวแล้วนี่ไงก็อยู่ในปากแล้วนี่ไง
เคี้ยวหรือยัง ไม่เมื่อกี้ไวมากอยู่ดีอร่อยแต่อร่อยมากเลยนะ
ไม่ได้พูด
อืม อะไรหรอ
ลองกัดอีกครับหนึ่งสิ
อ่ะเดี๋ยวกัดอีกคำหนึ่งทุกคนเราฟังเสียงนะคะ อุ๊ยอาจจะไม่สุภาพเท่าไหร่แต่ก็อืม อืม เหนียวนุ่มมากค่ะอืม
น้ำจิ้มร้านเขาค่อนข้างที่จะข้น
แป้ง ไม่ใช่ผู้เล่น
เหนียวหนึบค่ะเหนียวหนึบแปะมัน เนาะ ช็อต feel แล้วกันเลยอ่ะเออ
อร่อยไหมคะเบล
อร่อยสิไม่งั้นจะเงียบกินคนเดียวทำไมล่ะ
เนาะหิวแหละเนี่ย ขอวางก่อนละกันเนาะต่อไปเป็นร้านผลไม้คุณลุงบัวลอยนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นยำเนาะ
ปกติที่ร้านนี้ก็จะมีหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลสับปะรดแล้วก็อะไรนะคะ สีส้มๆอะไรนะเกวลิน
แคนตาลูปค่ะ
ใช่ค่ะแคนตาลูป
มาเลยนะ
เอาอย่างแรกเลย ก่อนกินเราต้องทำอะไรคะทุกคน
เชคค่ะ
ค่ะเรามา shake กันค่ะหนึ่งสองสามเอ้ย ไม่ได้ค่ะหนูเบล shake แบบนี้ไม่ได้ค่ะ ต้องมีท่า เชิญลุกค่ะลุกค่ะ
อืม
ค่ะหนึ่งสองสาม shake ค่ะ พอ shake เสร็จแล้วนะคะ ก็จะน่ากินแบบนี้เลย พร้อมรับประทานค่ะ ไอ้ขยับต้นนี้ก่อนนะคะ
หล่อนจะทำไม้หล่นไปอันนึงอ่ะ
เดี๋ยวจะให้
หล่อนกิน
Miss Queen Techno-Chon เรานะคะ ชิมมาให้ดูค่ะ อะไรจ้าหนูเบล
ไม่กินเป็นเพื่อนกันเหรอคะ
อะไรจ้าเดี๋ยวพี่ชิมทีหลัง
นี่นะคะคำแรกของเรา
อ่าหนึ่งสองสาม
อืม
ปากสั่นเนาะ
แซ่บค่ะ
แซ่บแซ่บมากเลยเหรอคะ
ชิมด้วยกันสิค่ะเร็วๆค่ะจะได้ไม่เหงา
ได้ค่ะ เดี๋ยวชิมค่ะ
ได้ค่ะอันนี้หล่อนชิมยัง
อืม
อืม
นี่ให้เกียรติหล่อนก่อนเลยืนะ
อ ม
อืม
อย่าสั่นสิคะเธอ แซ่บมากเลยค่ะ
อร่อยปะ อร่อยอยู่แล้วแหละร้านดังอะเนาะของย่านเทคโน
ปกติฉันไม่ได้เรียกมะม่วงเบานะอันเนี้ย
เรียกอะไรล่ะ
มะม่วงน้อย
ทำไมถึงน้อง
ก็มันลูกเล็ก เอาจริง
แซ่บอ่ะ น้ำจิ้มอร่อยเวอร์เป็นน้ำจิ้มกะปิ
ๆขออีกคำ
สุด
จริงเขาก็จะมี
ขออีกคำ
มะม่วงมันมะม่วงเปรี้ยวเนาะในร้านอ่ะ
ก็ยำได้หมดอร่อยทุกรสชาติ
อืม เราก็จะมีพวกบ๊วยอะไรอย่างเงี้ย พวกมะม่วงฝรั่ง
เขา ข้าวความเขามีอันนี้ให้อ่ะเขาเอิ้นอะไรนะหล่อน กุ้งแห้งแหม
อืม
อืมกุ้งแห้ง
ชอบอ่ะ
อร่อยอร่อย เออ มันก็เริ่มเผ็ดอยู่เด้เผ็ด ใครจะแบบกินเผ็ดน้อยๆก็บอกเขาได้นะคะว่าไม่ต้องใส่พริกเยอะ
ใช่ค่ะสามารถบอกเขาได้เลยไม่กินกะปิก็บอกได้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ แยกได้ จะมีบ๊วยมีอะไรทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดับกระหายกันด้วยน้ำร้าน
เอเวค่ะ
เอเวค่ะ ค่ะ นี่เลยค่ะ แจกจ่ายค่ะ แจกจ่ายค่ะ อืม มิสควีนก่อนเลยค่ะ
โคเลโคเลก่อนนะคะลำดับแรก
โคเลเลยค่ะ
มาค่ะเริ่ม
เริ่มไหนฟังเสียงสิคะอ่า
หวานชื่นใจเลยค่ะ
เลิศ
ชิมไหมคะ
ชิมค่ะ อันนี้คือน้ำอะไรคะ
ไมโลค่ะคุณพี่คะชิมไหมคะ
อืม
โอ้โหติดใจ
ฉันกำลังอร่อยกับ
หวานมัน
มะม่วงเหรอ
มะม่วง
มากเลยค่ะ ทุกคน
ฉันกำลังอร่อยกับมะม่วงอยู่
อันนี้น้ำอะไรมาดูกันนะคะ
ใช่ค่ะอันจะเป็นอะไร น่าจะชานะคะ
อืมชามะนาวค่ะเปรี้ยวสะใจเลยค่ะชิมดูค่ะชา
โอ้ยจริงเหรอ
จริงปะ
มะนาว
ชอบอะไรที่มันเปรี้ยว
เปรี้ยวไหมคะ
ๆชอบอร่อยอร่อยเปรี้ยวมาก
เปรี้ยวจี๊ดเลยนะคะทุกคน
ร้านนี้ต้องยกให้เขานะเครื่องดื่มอร่อยเวอร์
ค่ะ ที่จริงในวิทยาลัยนะคะ เราไม่ได้มีแค่ร้านแค่สามร้านนี้นะคะ เรายังมีมากกว่าร้านพวกนี้ค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะโอ้ยชอบ feel อีกอะ
พวกนี้ไม่ค่อยตอบเลยอะ shot feel อะเนาะทุกคน เอาละค่ะ ก็ยังไงถ้าทุกคนอยากมาชิมนะคะทำยังไงคะคุณเบล
ให้มาสมัครเรียนที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีค่ะจะสามารถชิมอาหารร้านเด็ดร้านนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ ถ้าใครที่สนใจสมัครเรียนนะคะ มาสมัครได้ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีนะคะ สมัครได้วันไหนบ้างคะพี่เบล
วัน นี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาเลยค่ะ
ค่ะ
แถมสมัครแล้วนะคะยังได้ส่วนลดอีก หนึ่งพัน บาทค่ะ
ค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ พี่มั่นใจมากเลยค่ะ เพราะว่าพวกพี่เนี่ยเรียนกันมาห้าปีแล้ว
ดูมงพี่สิไม่เชื่อก็แล้วแต่
ใช่ค่ะ
เออ
เออ